มาเด้ มาเด้ ปืนแรงมากครับลองเล่นดูจะติดใจฮ่าฮ่าโอ้โหมันก็แรงจริงๆอะสิเพราะว่าผมก็ลองแล้วตัวสีทองอะที่ผมเคยทำคลิปรีวิวให้คนดูดูไปนะครับผมและนี่ก็คือปืนถาวรนะครับที่มีขายไม่สิเรียกว่าที่มีแจกอยู่ที่งานเกม พี บี เอ็น ซี ที่เพิ่งจบไป เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมอ่านี่ก็คือ Pindad เอส เอส สาม นะครับผมจะเรียกมันว่า เอส เอส สาม แล้วกันนะสั้นๆเนาะนะครับนี่คือปืนถาวรนะครับผมตอนที่ผมเคยรีวิวไปอันนั้นเป็นปืนสีทองถูกไหมแต่อันเนี้ยถาวรนะครับตัวดั้งเดิมเลยนะครับผมและรู้สึกว่าจะมีแค่สองกระบอกในเซิร์ฟเวอร์ ที่ถาวรด้วยนะเออนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่า ปืนโค้ดตัวเนี้ยนะครับเห็นว่าขายที่งานในเกมนะพี่ผมบอกมาว่าแบบเขาซื้อขายกันเนี่ย เห็นว่าตั้งราคากันอยู่ที่ สามสี่พัน บาทเลยนะนี่คือกระบอกละ สามสี่พัน บาทเลยนะครับผมก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากๆเลยนะครับผมนะที่ให้ผมนะครับได้มาทำคลิปนะครับให้คนดูได้ดูกันในคลิปนี้นะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาคุณดูไปดูนะครับว่าอยู่ในเกมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่คือตัวดั้งเดิมด้วยนะครับผมนะมาเดี๋ยวไปยิงขำๆให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็เคยเล่นมาหลายคลิปเหมือนกันเนาะไปเดี๋ยวไปหาห้องก่อนครับ ไหนลองหน่อยสิมันจะแน่สักแค่ไหนนะปืนนี้นะ อ่า มาครับนี่ตัวดั้งเดิมดูดิ นี่แหละ ชอบจริงๆอะไรที่มันดั้งเดิมดั้งเดิม <laughs> โอเคเฮ้ย เดี๋ยวสิโหเพิ่งมาเล่นเอง โอ้ไม่ต้องอธิบายอะไรมั้งปืนนี้นะ ยิงแค่โดนก็เป็นพอนะครับปืนสายเคาะบอกเลย กระสุนก็ยี่สิบนัดอย่างที่ผมคิดจริงๆว่ากระสุนมันต้องน้อย แบบ มันต้องน้อยมากๆอ่ะแต่ถ้าตัวสีทองจะสามสิบนัดนะ อืม แต่ปืนนี้เป็นปืนที่แบบ แบบแบบแบบเออแบบว่าไม่ไม่เน้นไม่เน้นบูปืนเนี้ยเน้นแบบส่องระยะไกลเคาะบอกเลยแบบขอแค่กระสุนโดนเข้าตัว นะครับ ถึงแม้ว่ากระสุนมันจะเท่าไหร่อ่ะมันจะยี่สิบนัดก็จริงนะแต่ว่าแบบมันปืนสายเคาะอ่ะอุ้ยนั่นไงหน้ากากเด้ง เฮ้ยหน้ากากเด้งในหัวกูแตกแน่นะ มาเลย อือหือดูเลย <laughs> ยิงหัวก็ดี ยิงหัวก็ดีครับ อือหือดู บูเลยไหม บูเลย โอ้โหเล่น นะเล่นนิดเดียวเอง เออ <laughs> รู้สึก มัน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 เอาเจ้าของไอดีป่ะเนี่ยอ๋อนี่เจ้าของไอดีเออนี่เจ้าของไอดีนะครับแหมคุยกันเมื่อกี้อยู่พักหนึ่ง เออ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเพื่อนเขาโอ้ทีมงานเขาก็มาด้วยย้ายห้องได้ไหมเอ้ยลืมบอกเลยว่าซ่อมด้วยอะไรซ่อมด้วย point นะแปดสิบเก้า point นะครับเมื่อกี้ดูอยู่นะครับแปดสิบเก้า point นะครับอ่า
Okay, let's go.
ดูเลยโอ้บ้าบ้าไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย บ้าเอ้ย อืมกูกระโดดลงมาอีก กระโดดลงมาทำไมเอ๊ะ โอ้โหใกล้ๆนี่คือแบบ <laughs> เฮ้ยหน้ากากเด้ง อะไรอะไร เวลายิงก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ หน้ากากเด้งอะไรอย่างนี้ระวังแตก ระวังตุยเย่โอ้โหด้วย มาเดมาเด <laughs> เออ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหด้วย มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วเอาโดนคิดข้างล่างสอย มาเด้ โอ้โหซอยฟรี เฮ้ยยิงไหนเนี่ยโอ้ ระดับนี้ ระดับนี้อืม ระดับนี้ นะครับระดับนี้โอ้โหไม่ต้องอธิบาย นี่ครับหันตูดให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับการโดนยิงหัวแตกครับ โอ้เห็นแต่ควัน เฮ้ย โอ้โหมันโหดแท้ว่ะ ทีมนี้มันโหดแท้ปืนมันก็โหดแท้ เอ้ยดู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  โอ้ไม่ต้องกูกูต้องบรรยายอะไรวะเนี่ย กูต้องบรรยายอะไรวะเนี่ยความแรงมัน มันไม่ต้องบรรยายเลยครับปืนมันไม่ต้องบรรยายอะไรเลยอะ เออเนี่ยซ่อมได้แปดสิบเก้า point เนี่ยเอาให้ดูชัดๆเลยนะครับแปดสิบเก้า point เห็นไหมอ่า นะก็ โอ้โหอิจฉาเจ้าของไอดีเลยมีปืนดีปืนแรงขนาดนี้แต่ว่า ตัวไม้ถาวรนะสีทองใครที่ไปซื้อที่งานเกมมาก็อันนี้เนี่ยก็ ยินดีคุณด้วยเพราะว่ามันเป็นปืนที่ดีเลยนะครับเป็นปืนที่ยิงขำ มันไม่ขำว่ะ มันแบบสายโหดสายดุเลยอ่ะเออมันขำไม่ออกว่ะปืนเนี่ยคนโดนยิงนี่คือแบบบอกเลยว่าจุกกูบอกเลยว่าจุกแน่นอนอ่ะลองด่านเล่นล็อกกันบ้างมาเดี๋ยวยืนหลังเขื่อนแล้วไล่ยิงเลย หลังกำแพงตรงเนี้ยเออเดี๋ยวยิงเลย อ่ะรอเลยอ่ะกูรอเลยอ่ะ นี่ไงรอไหมล่ะกู assist รัวๆ โอ้ยืนตรงนี้กันหมดเลยอ่ะ อุ้ย เอ็ม สองร้อยครับผมกระสุน เอาหัวเลยครับ เสียงมีดใครวะอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> เฮ้ยติดใครอ่ะโอ้ my god มาดิ เออตายตายตาย <laughs> กูจะโดนข้างๆสอยซะแล้ว โอ้คิด ฮือ <laughs> ฮือกูร้องฮือเลย โอ้โหดันกันมาเร็วจริงๆเว้ย ผมรู้ว่าทีมเราต้องการสายบูมาเดี๋ยวบูให้ เดี๋ยวบูให้เล่นปืนนี้เนี่ยนะบูกระสุนยี่สิบนัด บ้าไปแล้วครับ แต่ก็ทำจริงครับผม โอ้บูไม่ได้ปะ เยอะเยอะเกินเยอะเกิน มาเด้ มาเลย โอ้โหตรงกลาง สวย อืม มาดิกูดันสู้บ้างอะกูสู้บ้างอะ มาไม่ยอมฝั่งตรงข้ามแล้วกูไม่อยู่บ้านแล้ว อืมกูไม่เป็นสายคอแล้วกูเป็นสายบู มาดิ ดูดิ <laughs> ยี่สิบนัดก็บูได้เว้ยเออเอาดิบูเดี๋ยวกูบูเดี๋ยวบูบูอืม บูเนี่ย โอ้โหด้วย ถ้าเป็นตัว สีทองจะขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยจากไหนวะ โอ้โหด้วยโอ้โคตรไฮไลท์หล่อหล่อเลย โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เอาดิ เฮ้ยมาจะมาหลอยบ้านเราจะมาลูดพวกเราไม่ได้ มาดิ บูเนี่ยพี่บู เฮ้ยเจ็บ เอาหวัดดีเอ้ยเอ้ยใครเอาเฮ้ยบ้านกูเรียบร้อย โอ้โหคุณดูครับเรียบร้อยกระสุนหมดโอ้โหปล่อยเลย อะไรพี่ เออ โอ้โหเอาดีไฮไลท์คนอื่นกูไม่ดูเย็ดอยากหล่อเฮ้ยพิเศษสถานการณ์เกมนะครับจากจะแพ้ เฮ้ย จะเลพี่เบล สลายนะแค่สลายเดี๋ยววันดีครับก่อน <laughs> เขาจะรู้ไหมนะว่าเป็นผมนะสลายตาลูกซองหัวเนี่ยเขาจะรู้ไหมนะ <laughs> เออสิ่งก็ดีคนอื่นอยู่แบบ ไหน ไม้บึ่ง มุกมุกมุกเมื่อกี้กูเล่นมุก กูเล่นมุกกูยิงไม่โดนเมื่อกี้กูเล่นมุก สมจริงมากมุกเมื่อกี้อืมมาดิมานี่ดิมานี่ดิ เออเดี๋ยวจัดให้เลย อุ้ยเอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องปั๊มยา แหมดูลูกซองยิงนี่ผมก็นึกว่าผมจะสาหัส อืม พอเริ่มเล่นเป็นแล้วคือมันมันจัดเลยวะ มันมันกว่าคลิปที่ผ่านมาอีกคลิปที่ผ่านมานี่ผมเล่นก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ก็ แต่ก็แบบ ก็ก็มันอ่ะเออไม่รู้จะพูดยังไงแต่อันนี้พอเฮ้ย มาละ มาละ แป๊บนึงแป๊บนึง ตกใจเลยใครยิงวะเนี่ย <laughs> อ๋อยิงเพราะไอ้นี่แน่เลย <laughs> ทีมเรายิงผมเพราะว่าไอ้นี่แน่นอนอ่าเขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีชื่อนึกว่าศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเออแน่นอนแน่นอน <laughs> จะเหล่ากูด้วยประเด็น เกินไปแต่อุ้ยโอ้โอ้โอ้ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่จะเหลืออะไรวะเนี่ยอืม ดูดูยิงใหญ่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคลิปเกียนเกียนแบบว่า เล่นเกียนแบบไม่เห็นแบบยังไงอะ ตัวไอดีไม่มีชื่อเนาะเออเดี๋ยวเล่นเกียนแกล้งทีมฝั่งตรงข้ามเอ้ยตัวเองดีกว่าว่ะเออ ใครอยากดูไหมมีใครอยากดูไหมคอมเมนต์คอมเมนต์บอกเลยว่าได้หลายฮาร์แน่นอน บอกเลยว่าตัวพลังตัวพลังนะครับ โอ้โหยิงไม่โดนเลยฮะอันนี้ ปืนนี้ไม่มีอะไรมาก พยายามคุมปืน ยิงให้โดนมากที่สุด ผมบอกเลยว่ายังไงยังไงมันก็ไม่กี่นัดอะจริง กระสุนจะหมดแล้วมอบเถอะ โอ้ยอิจฉาเจ้าของไอดีเลยว่ะได้ปืนนี้ถาวร จริงอิจฉาเลยอะ จริงนะ อิจฉาเลย <laughs> มันเอาไม่ยิงแบบถ้ามาเล่นขำๆนี่คือแบบโอ้โหมัน มันได้มากเลยนะ แต่ถ้ายิงแบบเดือดๆอะ แต่ถ้ายิงแบบเดือดๆปืนนี้มันก็ยังยังได้อยู่มันก็ได้อยู่ดีอ่ะเออถึงแม้ว่ากระสุนจะไม่เยอะเท่าตัว ไม่ถาวรเนาะตัวสีทองอะไรเงี้ยเออจะอาจจะไม่เยอะเท่าอะไรเงี้ยแต่ แต่ความแรงของปืนตัวนี้คือมันแรงอยู่แล้วไงมันไม่ต้องอะไรมากมายไง ใช่ไหมล่ะแกจะยิงข้าเหรอจะยิงฉันคนนี้ยังไง อืม เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ใครยิงกูวะ นี่แน่สวยเพื่อนทำดิ เอากูล่วง อ๋อติดกระโดด ติดกระโดดติดเทติดแอคอะ อู้มาดิ ไหนใครจะวัดอีกป่ะมาดิ โอ้โหดูดูดู เอออะไรอ่ะเออ <laughs> เออ เออ เอ้าโอ้โหไฮไลท์ตัวเองกด spacebar เฉยโอ้ยพี่จารีกูก็ตามมาดีกว่าก็ว่าอยู่กระสุนลูกซองของใครนะกำลังลั่นๆนะโอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมรบกวนเจ้าของไอดีมากเกินไปนะครับเดี๋ยวจะรบกวนเจ้าของไอดีมากเกินไปนะให้เขาไปเล่นตอนแรกอะผมเข้าไอดีนี้ตอนที่เขากำลังเล่นพอดีเลยมั้งเออเพราะว่าแบบเข้าแบบไอดีมันชนกันอะเออ <laughs> ขอบขอบคุณเจ้าของไอดีมากๆเลยนะครับผมนะที่ส่งไอดีนะครับผมมาให้ผมได้เล่นนะครับเออให้ยืมให้ยืมเรียกว่าให้ยืมดีกว่าอย่าเรียกว่าส่งมานะครับเออขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะกับปืนตัวนี้นะครับ แรงมากอ่ะ กี่นัดวะแบบชัวร์ๆนะเอาจริงๆชัวร์ๆก็สองสามนัดนะครับผมอ่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following this feeling.
I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm